ย <laughs> โอ้ยนี่ ต้นอะไรอะลูกปลิวลงมาเลยบรรยากาศดีมากที่สุด ลีลาวดีนะคะ อันนี้คือขนมอำแดงใต้ฝุ่นนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาส่วนอันนี้นะคะคือต้มยำหนูน้ำลายสอเลยค่ะ ปลาเก๋าต้มยำปลาเก๋าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ต้มยำปลาเก๋าน่ากินฝุดๆดูน้ำเสียโอ้โห ที่สุด ที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตตักให้ตากล้องกินตากล้องเขาจะกินแบบชอบมีหนังแต่ว่าอันนี้เขายังไม่มีพุงนะ ยังไม่มีพุงให้นะคะนี่ขออนุญาตตักให้ตากล้อง ตักให้ตากล้องก่อนเอาข้าวเปล่าให้ตากล้องจานหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นอิสลามเขาไม่กินกากหมูไงลูก นี่ค่ะคุณผู้ชม โอ้โหที่สุด อำแดงใต้ฝุ่นได้มิชลิน2 ปีซ้อนนะที่เนี่ย โอ้โห เยี่ยมเลย รสชาติดีมากๆเลยแม่ครัวที่นี่เก่งมาก มิน่าเขาถึงได้รางวัลมิชลินไงคุณผู้ชมเพราะว่าเขาทำอาหารอร่อย มันแซ่บมันเข้มข้น โอ้โหอร่อยมาก ที่สุดที่สุด ไม่แปลกใจเลยทำไมได้รางวัลมิชลินเพราะว่าเขาทำอร่อย อร่อยมากๆคุณผู้ชมอร่อยมากๆเลย นี่ค่ะมาแล้วค่ะโอ้โหนี่ไง ต้มข่าไก่ปลาสลิดอันนี้ผัดชาปลาเก๋า โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยลายไหลละน้ำลายสอ นะจุดไฟให้มันร้อนๆ เอาส่งช้อนให้แม่หน่อย ช่วยแม่หน่อย คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะน่ากินมาก ต้มข่าไข่เขาแบบว่าดูแบบไฮโซไฮโซน้ำกะทิเขาดูสิคะ ผู้ดีสุดๆเดี๋ยวคุณแม่จะลองกินดู คือจริงๆเมนูเนี่ยเคยกินที่เดอะออกซิเจนที่พัทยาค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่ลองดูว่าที่นี่เป็นยังไง โอ้โห แล้วนี่เอาพริกมาให้เติมเหรือไงลูกอ่ะคุณแม่ต้องเติมหมดแล้วเพราะคุณแม่ชอบกินเผ็ด นี่ค่ะโอ้โหที่สุด กลมกล่อมมาก ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาได้รางวัลมิชลิน2 ปีซ้อนคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อย น้ำกะทิก็หอมแบบไม่ใช่ คือที่นี่เขาไม่ใช่กะทิกล่องนะคือกินดูรู้เลยว่าไม่ใช่กะทิกล่องนะเนี่ย เอาน้ำร้อนมาแล้วใช่ไหมเอามาให้แม่เลย ลงมาหน่อยมาช่วยแม่หน่อย น้ำร้อนมา ฝนลงแล้ว แต่มาช้อนจงอยู่ไหน มาไม่ต้องใส่เยอะมา เอาแก้วมาอีกใบมามันจะเทแบ่งมาส่งมา มันเยอะไป คุณผู้ชมเจ้าขา อันนี้คุณแม่จะมาชง Slim Drink เฟปูชิโน่ให้คุณผู้ชมดูนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นกาแฟผสมส้มยูซุป เข้มข้นมากอร่อยกับแบรนด์ดังๆนะคะตอนนี้กาแฟส้มดังมากเลยด้วยอันนี้นะคะกล่องหนึ่งเนี่ยมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมเป็นหัวเชื้อนะคะกล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียงแค่205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้นะคะนี่ค่ะโอ้โหน่ารับประทานสุดๆเลยอ่ะหนูเอาแก้วออกไป ค่ะส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณแม่เอาช้อนมา ช้อนมา แล้วก็เทน้ำร้อนมาอีกแก้วหนึ่ง อันนี้นะคะครับคุณผู้ชมเจ้าขาคุณแม่จะมาทำ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะ กล่องหนึ่ง500ไม่ขายนะคะขายเพียงแค่205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะตกกล่องละ170เท่านั้นเองอร่อยมาก ชามะนาวผสมตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆนะคะส่วนอันนี้นะคะ เอาช้อนมา ช้อนมาช้อนมา อันนี้คุณแม่จะมาทำนะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอร่อยมากกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 12กรัมกล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียง300นะคะคุมหิวอิ่มนานนะคะ8ชั่วโมงค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์นะคะคุณผู้ชมอร่อยมากๆค่ะ นะคะ โอ้บรรยากาศดีมากฝนลงพรำๆ <laughs> แล้วก็ได้กินอาหารแบบว่ามิชลิน2ปีซ้อนอันนี้ข้าวผัดกากหมูคุณผู้ชมอันนั้นคืออะไรนะนั่นน่ะ Amazing in Thailand เลยมาช่วยเธอให้ตากล้องถ่ายหน่อย นี่ คุณผู้ชมอันนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะเธอ
ปูก้อนสไปซี่ครับ
บูก้อน spicy คือ signature อันนี้ที่ทำให้ได้รางวัลมิชลินใช่ไหมลูกราคาเท่าไหร่ลูกเผื่อคุณผู้ชมก็อยากมากิน 1,890 บาทแต่คุ้มเพราะว่าเขาได้รางวัลมิชลิน2ปีซ้อนว้ายฝนมาแล้วค่ะโอ้ยเร็วๆเร็วเธอมาช่วยกันเก็บเอากระเป๋า10 ล้านของฉันไปก่อนเร็วๆเร็ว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 เก็บไปแล้วฝนมาแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละสมกับอาหารที่บอกว่าได้รางวัลมิชลิน2ปีซ้อนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา <laughs> บรรยากาศสมใจเลยเอาตะกล้องมาช่วยอันนี้ไปค่ะ <laughs> ไปค่ะไปค่ะโอ้ยอะไร โอ้ยพระพิรุณจะอะไรกันนักหนา ฉันจะมารีวิวหน่อยนะทำไมจะต้องมาแกล้งกันมาทำกันอย่างนี้ฮะ โอ้ยพระพิรุณ อิจฉาเลยที่เขาได้รางวัลมิชลิน2 ปีซ้อนอิจฉาอะไรยังไง เอาอันนี้ศาสตร์ใช่ไหม อ่ะงั้นเอาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว ฉันนั่งฝั่งนี้ไปอ่ะเลยอ่ะตรงนี้ได้มันจะได้โต๊ะใหญ่หน่อย <laughs> อ่ะจบไปคลิปหนึ่งตอนนี้ ถ่ายยังถ่ายแล้วใช่ไหม คุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้มาที่อำแดงฝุ่นใช่ไหม อำแดง ใต้ฝุ่น <laughs> เป็นร้านอาหารที่ดังที่สุดในประเทศไทยได้รางวัลมิชลิน2 ปีซ้อนเมื่อก่อนเขาอยู่สุขุมวิทแล้วเขาย้ายมาอยู่นี่พระราม 3โอ้โหวิวคุณผู้ชมดูสิสวยงามขนาดไหนคุณผู้ชมเห็นไหมอาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้านอันนี้คือ signature ของร้านเขาเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอันนี้ก็คือปูก้อน spicy นะคะจริงๆแล้วเนี่ยในเมนูเนี่ยเขาก็คือเป็นปูก้อนแล้วก็จะมี เหมือนกับผัดพริกมีกระเทียมมีพริกถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ผัดพริกเกลือนี่แหละแต่เขาตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษไงปูก้อน spicy ดูสิคะน่ากินขนาดไหนคุณผู้ชมเห็นแล้วโอ้โหน้ำลายไหลน้ำลายสอเลยแล้วก็อันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้ก็คือ ข้าวผัด กากหมู มาเพื่อนี่โดยเฉพาะเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดูแล้วก็อันนี้ก็คือขนมอำแดงไต้ฝุ่นที่เป็น signature ของที่นี่เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาขนมอำแดงไต้ฝุ่นค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือ ปลาเก๋าผัดชา อร่อยมากตัวนี้ก็คือนะคะ ต้มข่าปลาสลิดส่วนอันนี้ก็คือต้มยำหัวปลาหรือว่าปลาเก๋านะคะเดี๋ยวคุณแม่จะกินอันนี้ก่อนแล้วก็บอกว่ามีพริกเนี่ยเตรียมให้คุณแม่ไว้เผื่อว่าคุณแม่อยากจะใส่อะไรก็เติมลงไปได้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่ลงในนี้ดีกว่าเพราะว่า อยากกินเผ็ดๆต้มข่าเนี่ยเผ็ดๆเดี๋ยวมาช่วยบีบมะนาวหน่อยให้มันเปรี้ยวกว่านี้หน่อยเคี่ยวบีบมะนาว บีบมะนาวอ่ะให้เธอช่วยบีบหน่อย นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่จะกิน ข้าวผัดกากหมูเป็น signature ของที่นี่เหมือนกัน เป็น signature ของที่นี่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะอันนี้โอ้โห น้ำลายสอเลย อร่อย เลี้ยงพวกนี้ถุง เลี้ยง อร่อยมากคุณผู้ชมเจ้าขา ข้าวผัดเขาเนี่ยหอมร่วนเป็นเม็ดแล้วก็กากหมูหอมมากแล้วก็ เยี่ยมแล้วก็เขามีพริกน้ำปลามานะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ลองใส่พริกน้ำปลาดูซิว่าเป็นยังไงว่าพริกน้ำปลาที่นี่อร่อยไหม โอ้โหที่สุดให้5 ดาวคะแนนเต็ม10ให้10เลย อร่อยมาก กินมาทั่วประเทศทั่วโลกแล้วนะที่นี่อร่อยมาก เอาหมดไม่แปลกใจเลยทำไมเขาได้รางวัลมิชลิน ติดต่อกัน2 ปีซ้อนนะคุณผู้ชม คือเขาสมควรได้รับรางวัลน่ะ อันนี้ มันไม่ละลายเดี๋ยวขอน้ำร้อน ที่ร้อนๆน่ะมันไม่ละลายไงลูก แล้วก็ใส่แก้วใหญ่หน่อย ไปอุ่นมาให้มันร้อนๆมันไม่ละลาย มันไม่ละลายค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมากอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่คือ สลิมนิ้งเฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุนะคะกล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะตกกล่องละ170ผสมส้มยูสุอร่อยมากค่ะเราขายส่งนะคะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนละส่งออกไปทั่วโลกนะคะคุณผู้ชมซื้อของเราไปขายได้นะคะลงทุน 2,000 ขายหมดได้ 6,000 กำไร 4,000 ค่ะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนละส่งออกไปทั่วโลกนะคะคนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมเดี๋ยวคุณแม่จะดื่มให้คุณผู้ชมดูนะคะอร่อยมากมีกลิ่นส้มยูสุเรารับประทานก่อนอาหารนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามันจะช่วยดักจับไขมันรับประทานหลังอาหารมันจะช่วยการเผาผลาญค่ะสลิมดริงเฟปปูชิโน่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมาก ส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาสลิมลิงเลมอนเบอร์รี่กล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมนะคะรับประทานก่อนอาหารนะคะจะดักจับไขมันรับประทานหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญและช่วยในการขับถ่ายนะคะเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งค่ะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะเราขายส่งค่ะคุณผู้ชมซื้อของเราไปขายได้นะคะลงทุน 2,000 ขายหมดได้ 6,000 เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนละส่งออกไปทั่วโลกนะคะอันนี้นะคะแค่ซองเดียวนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วอร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆรับประทานระหว่างวันเนี่ยจะสดชื่นมากเดี๋ยวคุณแม่จะรับประทานให้ดูนะคะเดี๋ยวคนนิดนึงค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคุณแม่กินเยอะมากกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะแล้ววันหนึ่งนะบางวันกินตั้ง10 ล้านอันนี้ช่วยคุณแม่ได้มากไม่งั้นน้ำหนักขึ้นเป็น200 กิโลแล้วนะคะนี่ค่ะ อร่อยสดชื่น ชื่นใจมากค่ะคุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาได้เลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงไฟเบอร์ค่ะกล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราขายส่งเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนเราส่งออกไปทั่วโลกเราผลิตออกมาเป็นล้านกว่ากล่องขายหมดนี่ผลิตล็อต2แล้วนะคะตัวนี้นะคะรับประทานก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมงจะดีถอกล้างลำไส้พุงยุบนะคะคุณผู้ชมรับประทานเดือนหนึ่ง12กล่องนะคะ122น้ำหนักจะลด10กิโลโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้อง ดูดไขมันหรือว่าผ่าตัดกระเพาะให้เล็กลงนี่อร่อยที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะนี่ค่ะเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆคุณผู้ชมดูสิคะสีน่ารับประทานมากอันนี้มาจากตระกูลสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ โอ้โหนี่เดี๋ยวคุณแม่จะชิมอันนี้ให้คุณผู้ชมดูนะอันนี้ค่ะ ปลาเก๋าผัดชาหนึบหนึบหนับหนับ นี่ จะบอกเลยว่าอาหารที่นี่อร่อยมากสมกับที่เขาได้รับรางวัลมิชลิน2 ปีซ้อนเลย นี่คุณผู้ชม ที่สดแล้วก็มานี่ตัวนี้ต้องสั่งเลยนะปูก้อนสไปซี่ อร่อยมาก เยี่ยมใส่เทน้ำใส่แก้วใหญ่นี่มันไม่ละลายไงลูก ครึ่งเดียวพอลูกหลัง เยี่ยมมาก แล้วนี่ใส่น้ำแข็งมาให้เต็มจานแก้ว ใส่ให้เต็มเลยลูก คุณผู้ชมเจ้าขานี้นะคะคือสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าคุณแม่จะเอามากินจากขนมอำแดงใต้ฝุ่น อันนี้ก็เป็น signature ที่แปลกที่สุดในประเทศไทยเดี๋ยวคุณแม่จะกินให้ดูคือทุกคนมาเนี่ยต้องสั่งที่เป็น signature คือปูก้อน spicy แล้วก็ขนมอำแดงใต้ฝุ่นนะคะ เกิดมาชีวิตนี้ก็ยังไม่เคยกินเลยจะลองกินดูว่ามันเป็นยังไง อาหารที่นี่อร่อยมากพ่อครัวใส่น้ำแข็งให้เต็ม อุ้ย นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาคุณแม่จะเท นี่น่ารับประทานสุดๆ นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ เขาไปเอาน้ำแข็งเลยไงน้ำแข็งหมดเลยยังไง มีนี่น้ำแข็งมี น้ำแข็งใส่แก้วให้แม่เอาถังขยะมาให้แม่หน่อยถังขยะ ไม่ถังมีลูกเอาน้ำแข็งใส่มาอีก2แก้ว อ๋อถังแช่ไวน์ไม่ใช่น้ำแข็งเลยลูกอ๋อโอเค
แต่ว่าจริงๆแล้วหนูเอามาแช่ไว้แต่ว่า
ได้เอาน้ำแข็งนี่ใส่เลยไม่เป็นไรลูก ไม่มีปัญหาหรอก เอาถังมาใส่ขยะหน่อย คุณผู้ชมเจ้าขาส่งอันนี้อำแดงใต้ฝุ่น คุณแม่จะให้ดูอำแดงใต้ฝุ่นของที่นี่นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเห็นไหมคะ แปลกดีอะมันเป็นเต้าหู้ แล้วนี่เหมือนกับว่าเป็นถั่วป่นน่ะคุณผู้ชม มันเป็นเต้าหู้ค่ะ แล้วเหมือนถั่วป่นโรยหน้าคุณผู้ชม เป็นขนมที่แปลกที่สุดในประเทศไทยขอน้ำแข็งมาอีก2แก้ว ใส่แก้วไวน์นะน้ำแข็ง2แก้วใส่แก้วไวน์ เยี่ยมมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ อันนี้คือ สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะคุณผู้ชมเจ้าขากล่องหนึ่ง500ไม่ขายขายเพียง300 4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราขายส่งนะคะอันนี้นะคะมีกล่องหนึ่งมี12ซองมี12กรัมค่ะกินแล้วมันจะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงคุณผู้ชมสนใจโทรมาได้เลยนะคะ0816304622หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะคุณผู้ชมซื้อของเราไปขายได้นะคะลงทุน 2,000 ขายหมดได้ 6,000 กำไร 4,000 ค่ะมีราคาอยู่ที่กล่องนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะกินตัวสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าเนี่ย เราจะกินร้อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาหรือว่าจะใส่น้ำแข็งกินก็ได้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมใส่น้ำแข็งแบบนี้ก็ได้นะคะ โอ้โหเข้มข้นน่ารับประทานมากค่ะ เอาแก้วพวกนี้ออกไปก่อน เนี่ยแก้วพวกนี้ออกไปก่อนชงเสร็จแล้ว เอาออกไปก่อนลูกเดี๋ยวมันเกะกะ คุณผู้ชมเจ้าขานี่ แล้วเราก็สามารถทานร้อนก็ได้ทานเย็นก็ได้อันนี้เป็นขนมที่แปลกมากอร่อยมากมันแบบมันหนึบคุณผู้ชมแล้วข้างในเป็นเต้าหู้ อร่อยมากค่ะ เราก็รับประทานกับช็อกโกแลตมอคค่ารับเป็นร้อนก็ได้นะคะแต่ว่าคุณแม่ชอบกินเย็นค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมากๆ คือตัวสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านี่นะคะมันจะมีสารสกัดที่มาจากผงโกโก้ผงข้าวโอ๊ตโปรตีนจากถั่วลันเตานะคะแล้วก็พอดีเล็ดต้นนมผงขาดมันเนยอินูลีนแล้วก็ฟุตโตโอริโกแซคคารายผงข้าวกล้องคั่วผงข้าวกล้องหอมแดงงอกแล้วก็ L-carnitine L-tartrate นะคะ L-phenylalanine แล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากกระบองเพชรกระบองเพชรนี่จะลดความอ้วนนะคะสารสกัดจากโกจิเบอรี่ซึ่งมีวิตามินซีมากกว่าส้ม500เท่าทำให้เราผิวสวยนะคะแล้วก็สารสกัดจากผงคาโมไมล์ทำให้เรานอนหลับสบายแล้วก็วิตามิน B1 B6 ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากรับประทานแล้วนะคะก่อนอาหารดักจับไขมันหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญและถ้า เรารับประทานอันนี้นะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงทำให้เรากินข้าวได้น้อยลงกินข้าวไม่ลงทำให้เราผอมลงนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดี๋ยวคุณแม่มากินต่ออันนี้อร่อยมาก ตัวเนี้ย ต้มยำหัวปลาหม้อไฟแล้วบอกเลยนะถ้าคุณผู้ชมมาที่อำแดงใต้ฝุ่นนี้นะคะพระราม3เนี่ยคุณผู้ชมต้องสั่งให้ได้เลย ข้าวผัดกากหมู อร่อย อร่อยมากๆแล้วก็นี่ปลาเก๋าต้มยำ อร่อย สมกับที่เขาได้รับรางวัลมิชลิน อร่อยทุกอย่างอันนี้คุณแม่ต้องสั่ง signature ของเขาปูก้อน spicy ขนมอำแดงใต้ฝุ่นต้องสั่งอร่อยมากต้มยำหัวปลาเก๋า ต้องสั่ง รสชาติดีมาก สมแล้วที่เขาได้รับรางวัลมิชลิน มาให้ได้คุณผู้ชม เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะลูก
ร้านเปิดทำการจน 11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
11 โมงถึง 4 ทุ่มคุณผู้ชมมาได้มาที่พระราม 3โทรเบอร์อะไรจ๊ะ
085 ค่ะ 716 4712 ค่ะ
เข้าไปในเพจก็ได้อำแดงใต้ฝุ่นคุณผู้ชม การันตี5 ดาวอร่อยมากๆอันนี้ก็อร่อยไอ้ต้มข่า คุณแม่ชอบรสกับข่ามันร้อนเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาเสิร์ฟไปนิดหนึ่งแม่จะได้ตักได้ อร่อยมากที่นี่เขาน่ารักนะคะเขารู้ว่าคุณแม่กินเผ็ดเขาก็จะเอาพริกมาให้เติมเอามะนาวมาให้เติม เอามามะนาวมาเสียของ บีบให้หมด เขาเอาพริกเอามะนาวมาให้แม่เติม <laughs> น่ารักที่สุดเลยรู้ใจแม่ ว่าแม่ชอบกินเผ็ดๆเปรี้ยวๆ เมื่อก่อนเขาอยู่สุขุมวิทนะแล้วเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่าทำเลมันสวยเนี่ยวิวหลักล้านเมื่อกี้ไม่น่าย้ายเข้ามาเลยตกแป๊บเดียวเองวิวสวยมากคุณผู้ชม <laughs> อร่อยมากค่ะ เยี่ยมเลยจริงๆเขามีเมนูเยอะนะคะคุณผู้ชมต้อง เกือบ100เมนูอะแต่ว่าคุณแม่เนี่ย พอเรากินอาหารเสริมพวกนี้มันทำให้คุณแม่กินข้าวไม่ลงเพราะว่าตอนเช้าคุณแม่มีทาน สลิมนิ้งช็อกโกแลตมอคค่าที่บ้านมาบางส่วนแล้วไงทำให้แม่กินข้าวไม่ได้เยอะค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่อันนี้นะคะ นี่ ที่สุด ต้องสั่งให้ได้เนี่ย ปูก้อนสไปซี่มันอร่อยมาก แล้วปูก้อนเขาใช้เกรดเอแบบ โลนึง 2,400 นะเนี่ยต้องใช้แบบอย่างดีเลยนะ เขาใช้แบบเกรดพรีเมียมเลยอ่ะคุณผู้ชม อร่อยมากค่ะ ให้5 ดาวคะแนนเต็ม10มาให้ได้ อำแด
ใต้ฝุ่น by the river ค่ะ
งใต้ฝุ่น by the river หมายถึงแม่น้ำ เมื่อก่อนอยู่สุขุมวิทเขาเพิ่งย้ายมานี่2 ปี
ค่ะ ประมาณ1 ปีครึ่งค่ะ
มาที่นี่ได้เลย วิวหลักล้านอาหารหลักร้อยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูวิวอีกรอบหนึ่งประเทศนี้เมื่อกี้เราหนีฝนมามาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ด้านโน้นคือสะพานภูมิพลนะคุณผู้ชม นี่ค่ะสวยไหมคะตรงนั้นมีท่า นะเดินไปตรง สะพานภูมิพล อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะคุณผู้ชมเจ้าขาสวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศดีมากเลย นี่ค่ะ นี่นะคะมีท่าเรือลงไปตรงนู้นด้วยสวยไหมคะคุณผู้ชมเจ้าขา ลาไปก่อนค่ะ